วันนี้จะมารีวิวโฟมนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนเม็ดโฟมแบบว่าเหนียวเหนียวนิ่มๆเขาบอกว่าอะไรวะที่ Play foam no mess ไม่มีไม่เลอะนะคะ สามขวบขึ้นไปประมาณนี้ อันนี้รู้สึกว่าซื้อที่สิงคโปร์นะคะ ครั้งนั้นก็นานไหมอ่ะก็เป็นปีแล้วนะ แต่แบบมันก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะคะ ก็เลยจะถือโอกาสมารีวิวตอนนี้ อืมเขาบอกว่าผัดดาว purple อันนี้เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ แกะสิ นี่ค่ะมันสีอย่างนี้ มันเป็นสีม่วงๆสวยจัง แล้วก็มี หน้าเด็กน่ารักแต่ว่าหนูฉีกแบบว่าออกมาประมาณนี้แล้วมันก็ตลกดี แกะออกมาก่อนนะคะโอ้ยเม็ดเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่ทราบจริงๆค่ะ
ดูอะไรกันอยู่ ดูสุดยอดเลยอะค่ะ มันแบบ อย่างเด็กมันนิ่มมากอะค่ะ
เห็นคุณแพทแวบๆอยู่ในงานด้วย จะแก้ตัวว่ายังไงครับ
แบบ พอแบบเราบีบมันแบบเสียงแบบ จึ๊บจึ๊บ
แพทจะไปร่วมงานทำไมคะ
นิ่มมากเลยอ่ะ แล้วก็ปั้นได้ด้วยนะคะ เราตอนยืดนะคะ เราสามารถยืดได้แบบนี้มัน มันยืดได้ไม่มากค่ะ
ศัตรูของผม
แล้วก็ไม่ติดผมอะค่ะแต่หนูเอาให้ดูนะคะว่าผมหนูเดี๋ยวหนูเอาก่อน
เราก็กำลังฉลองอยู่นี่
ก็เอาโฟมติดเข้าไปนะคะ เห็นกันอยู่ใช่ไหมคะจะจะนะคะ หนูติดโฟมอยู่นะคะ แกะออกมาค่ะ ไม่ติดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ งั้นหนูขอจบวิดีโอแค่นี้ขอบคุณมากนะคะ เออลืมไปอีกอย่างหนึ่ง หนูมีอีกอันนึงนะคะ อันนี้เม็ดมันจะเล็กกว่า มันก็เป็นอันเดียวกันนะคะ มีเม็ดที่เล็กกว่านี้น่าจะเป็นโฟมของ Nickelodeon นะคะ หาซื้ออยู่แต่ก็ไม่เจอสักที งั้นขอจบวิดีโอจริงๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ